สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแรงศรัทธา เราพบกันที่นี่เวลานี้นะคะ ค่ะวันนี้น้องฟ้าใสจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ไหน ติดตามกันเลยนะคะ
สถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกันในวันนี้ อยู่ห่างจากแหลมแม่พิมพ์เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น นั่นก็คือ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่มหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อนุสาวรีย์สุนทรภู่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงให้ความรู้ด้านศิลปะ วัฒนธรรม และถือเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ถือเป็นอนุสาวรีย์กวีแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนเส้นทางแกลงแหลมแม่พิมพ์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่ และท่านเคยมาเยือนที่นี้เมื่อครั้งวัยหนุ่ม พร้อมกับได้ประพันธ์นิราศเมืองแกลงเอาไว้ด้วย พื้นที่ของอนุสาวรีย์นั้นจะมีรูปปั้นของสุนทรภู่ตั้งอยู่ตรงกลางเป็นประธานบนเนินสูง ด้านล่างจะเป็นบ่อน้ำ มีประติมากรรมรูปปั้นหล่อของตัวละครในวรรณกรรมเอกของสุนทรภู่ เรื่องพระอภัยมณี ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับสถานที่ที่เราพาไปเที่ยวในวันนี้ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้าพบกับเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลค่ะ
ขอเรียนเชิญสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา เที่ยวงานปิดทองรอยพระพุทธบาท และนมัสการหลวงพ่อสำริดผล ที่สำนักสงฆ์เขาวังไทรอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 ที่จะถึงนี้ขอเจริญพร
ค่ะสำหรับเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอเรื่องของพระสังกัจจายนะต่อนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ว้าย ท่านเป็นใครอ่ะ ออกไปนะ อย่าหยิบจับของอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ไม่งั้นข้าจะหาว่าท่านอ่ะ เป็นขโมย
มีอะไรเหรอแม่
คนบ้าหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาในบ้านของเราอ่ะ
ลูกรักของพ่อจำพ่อไม่ได้เหรอ
แม่เอาคนบ้าออกไปจากบ้านเราเลย
เดี๋ยวก่อนพี่กิริยาท่าทางเหมือนพ่อเราเลย
นี่พ่อยังไงจำพ่อไม่ได้เหรอลูกซิน
ฮะ
รู้จักชื่อเราได้ยังไง ท่านมีอะไรแสดงเป็นหลักฐาน
ออกไปเลย ออกไปเถอะ ไป
ก็นี่ไงพ่อไงจำพ่อไม่ได้เหรอนี่คือพ่อนะแม่
ออกไป เฮ้ยแย่จริงๆเลยอ่ะ
พระศาสดาเสด็จแล้ว
แม่นาง แม่นางจะเป็นไรอ่ะ แม่นาง แม่นางเป็นใครอ่ะ
อุ๊ย ท่านเป็นใครกัน
ข้าเป็นเจ้าของบ้านนี้ไงอ่ะ เห็นเจ้าหมดสติที่หน้าบ้านข้า ข้าเลยอุ้มเจ้ามาที่นี่ไง
อะไรนะ ท่านสัมผัสกายข้าแล้วเหรอ
ใช่แล้วข้าถูกใจแม่นางมากรู้ไหม
นี่ท่านทำอะไรข้าหรือเปล่าเนี่ย
เรายังไม่ทำอะไรเจ้าเลย เพียงแต่
ไม่ได้นะ ผิดผีไม่ได้นะ
โถแม่นางจะผิดได้ยังไง เจ้าเนี่ยเป็นหญิงข้าเนี่ยเป็นชาย
คือข้ามีเมียแล้ว
<laughs> เจ้าเป็นหญิงจะมีเมียได้ไง มาเป็นเมียข้าดีฝ่านะ
เมื่อก่อนนี้ข้าเป็นชายมาก่อน
เจ้าเป็นชายได้ยังไง หรือว่าเจ้าเป็นคนสองเพศ อย่ามาปลดแล้วนะ มาให้เราเชยชมหน่อยนะ
ย้อยอย่านะท่าน
ข้าชอบเจ้าจริงๆ
อย่านะท่านข้าบอกข้าเป็นผู้ชาย
รู้ป่ะ ไม่ได้ข้าชอบเจ้าแล้วจริงๆนะ
อย่านะท่าน
รีบกลับนะแม่ ลูกๆจะดื้อกับแม่นะ แล้วว่าไงตัวเล็ก
ครับพ่อหนูจะซื้อขนมมาฝาก
เก่งจัง
พ่ออย่าหนีไปไหนนะหนูจะรีบกลับมาเล่นกับพ่อ
จ้าลูกรักของพ่อ แล้วไปเยี่ยมญาตินะรีบกลับนะแม่
จ้า
ไป ดีครับ
ตอนเนี้ย ท่านพระศาสดาท่านทรงปรินิพพานแล้วท่านรู้ไหม
โอ้ยข่าวเนี้ยเขารู้ทั่วเมืองแล้วท่านไปอยู่ไหนมาท่านอามาตย์
แต่บางคนก็บอกว่าท่านยังไม่ปรินิพพานนะ
ก็มีอ่ะภิกษุอ่ะ ที่คล้ายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ
อ๋อ พระกัจจนะเถระ ท่านจะมีรูปงามเหมือนพระศาสดาเลยทีเดียว
แต่ตอนเนี้ยเสียดายจัง
ก็ตอนนี้พระกัจจายนะอ้วนพุงพุ้ยไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะสิ
จริงหรือเป็นไปได้ไงกัน
แม่แม่เราจะไปไหนกันน่ะ แม่หนูเหนื่อยแล้วนะแม่
อุ๊ยอุ๊ยหยุดก่อนนะลูกเดี๋ยวฟังซิว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกัน
ก็ตอนนี้พระกัจจายนะอ้วน
ข่าวว่าท่านตั้งใจอธิษฐานจิตเป็นเช่นนั้น เพราะผู้คนเปรียบกายท่านเหมือนดั่งพระศาสดา
แล้วยังมีเรื่องที่บุตรเศรษฐีคนหนึ่งที่เคยคิดไว้ไม่ดีเกี่ยวกับพระกัจจายนะ แล้วกลายร่างเป็นหญิงด้วยนะ
มีด้วยหรือผู้ชายกลายเป็นหญิง
เขาเล่า
เป็นไปไม่ได้
ต่อๆกันมา
แม่แม่นี่บ้านใครกัน
บ้านภรรยาแม่เอง
นี่ท่านอีกแล้วเหรอ แต่คราวนี้เราจะไม่ไล่ท่านแล้วนะครั้งที่แล้วอ่ะเราขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องพี่
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อน
อืม
ข้าอยากรู้เรื่องสามีของข้า เขาเป็นยังไงบ้าง เพราะท่านน่ะเคยแอบอ้างว่าเป็นสามีของข้า
ข้าไม่ได้แอบอ้างเลยน้องพี่ แต่ข้านี่แหละคือโสระยะตัวจริง แต่กลายร่างเป็นหญิง
จริงด้วย ข้าจำอากัปกิริยาของพ่อได้
แล้วท่านรู้หรือไม่ว่าพ่อข้าชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
เราชอบการเล่นน้ำเป็นที่สุด เจ้าก็ชอบเล่นน้ำเหมือนกันไม่ใช่เหรอลูกซัน
เอ๊ะ ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าชื่อซัน
ก็บอกแล้วว่าพ่อคือโสระยะ
ข้ายังไม่เชื่อ แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อข้าไม่ชอบอะไร
ก็พ่อไม่ชอบสัตว์ที่มีพิษ โดยเฉพาะงูไง
ใช่แล้วพ่อเราจริงๆด้วย
แล้วเวลานอนน่ะ ท่านชอบทำอะไร
ชอบกลยังไงล่ะ พ่อยังมีสมบัติที่ซ่อนไว้อยู่ใต้เตียงด้วย เจ้าจงลองไปดูสิ
จริงด้วยโถพ่อของลูก
วันนั้นพี่ไม่น่าไล่พ่อไปเลย
พี่สุริยะ แล้วทำไมท่านถึงกลายเป็นหญิงล่ะ
ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรถึงเป็นขนาดนี้ ดูสิ
โถ แล้วพี่เป็นยังไงบ้าง พี่ไปอยู่ที่ไหนมา
พี่ไปอยู่ที่เมืองตักกศิลากับบุตรเศรษฐี
น้องขอโทษ น้องไม่น่าไล่พี่ไปเลย
ตอนนี้มีบุตรเพิ่มอีก2 คน ลูกไหว้แม่กับพี่เขาสิ
โถ แล้วเมื่อไหร่จะกลายร่างเป็นชายดั่งเดิมล่ะ
พี่ก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาใหม่นะ เดี๋ยวพี่ไปก่อน
พ่อพ่ออย่าไปเลย พ่ออยู่กับหนูนะ
พ่อต้องไปหาคำตอบให้ได้เผื่อพ่อจะกลายร่างเป็นชายเหมือนเดิม
จ้ะพ่อ
หนูขอโทษด้วยนะพ่อ
ไม่เป็นไรพ่อเข้าใจใครจะเชื่อเรื่องแบบนี้
พ่อ
คิดถึงลูกทางโน้นจังเลย แต่ทางนี้จะทำไงดีเนาะ แล้วป่าเนี้ย เมียเราจะเป็นยังไง
แม่ ลูกทั้งสองของเราเนี่ยหลับหมดแล้วนะแม่
พี่จำเรื่องที่น้องเคยเล่าให้ฟังได้ไหม เรื่องที่น้องกลายเป็นชาย
จำได้สิ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง เจ้าเป็นชายตอนไหนล่ะ
ก็ตอนที่คิดอยากได้พระกัจจายนะเป็นภรรยาละสิ
แล้วจะเป็นไปได้ยังไง เอาอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้ เราลองไปขอโทษท่านดู เผื่อกรรมนี้จะได้เบาบางลงบ้าง
ก็ดีเหมือนกันนะ พรุ่งนี้พระกัจจายนะจะเดินทางมาเผยแพร่ธรรม เมืองตักกศิลา เผื่อจะมีทางแก้ไขบ้าง เนี่ยก็หลายปีแล้วที่ข้ากลายเป็นหญิง
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าเจ้ากลายเป็นชาย เจ้าก็ต้องทิ้งพี่สิ
เราเป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ เพื่อนน่ะ ย่อมมาทิ้งกันเสมอ
พระคุณเจ้าเจ้าคะ ข้าคือโสระยะ คนที่เคยคิด ให้ท่านเป็นภรรยา บัดนี้ร่างของข้าเป็นหญิง ไม่สามารถกลับเป็นชายได้อีกแล้ว
และโยมต้องการอะไรล่ะ
ข้าพเจ้าอยากกลับกลายเป็นชายดังเดิม ข้าพเจ้าต้องขอขมาโทษ ให้ท่านอโหสิกรรมให้ข้าด้วย ที่ข้าล่วงเกินท่านไป
อาตมาอโหสิกรรมให้
เฮ้ยเป็นผู้ชายแล้ว พี่กลับเป็นผู้ชายเหมือนเดิมแล้ว
อะไรกันนี่ เมียข้ากลายเป็นผู้ชาย เป็นไปได้ยังไง ลูก ต้องอยู่กับพ่อนะ
แม่กลายเป็นผู้ชายได้ยังไงล่ะพ่อ มันเป็นไปแล้วแม่กลายเป็นผู้ชาย
ข้าพเจ้าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายิ่งนัก ข้าขอบวชเป็นภิกษุสักคนจะได้ไหมขอรับ
ถ้าโยมต้องการอย่างนั้นอาตมาขออนุโมทนาบุญด้วย
โอ้โหทำไมทางมันช่างทุรกันดารจังเลย แล้ว เจ้าแน่ใจเหรอ ว่าพระมหากัจจยนะอยู่ทางด้านนี้
พระสมณะมักจะถือศีลอยู่ในป่าพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นเจ้าจงนำเราไปแล้วกัน
ได้พระเจ้าค่ะ
ท่านคือพระมหากัจจายนะเถระใช่หรือไม่
ใช่แล้วท่านมหาบพิตร ท่านคือพระเจ้ามัทุราชอวันติบุตรเป็นแน่แท้
ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งนัก ที่เราได้พบกับพระมหากัจจายนะเถระ ท่านพระมหากัจจายนะผู้เจริญ พวกพราหมณ์ถือว่าเป็นผู้เจริญแล้ว เป็นผู้ที่เกิดจากพรหม เรื่องนี้ ท่านหมายความว่าอย่างไร
วรรณะสี่เหล่าไม่ต่างกันดังนี้
ในวัน
1. ในวรรณะสี่เหล่านี้วรรณะเหล่าใดเป็นผู้มั่งคั่งไม่ว่าวรรณะเดียวกันหรือวรรณะอื่น ย่อมเข้าเป็นสาวกของวรรณะนั้น 2. วรรณะใด ประพฤติอกุศลกรรมบทเบื้องหน้าแต่มรณะวรรณะนั้นเข้าสู่ อบายเสมอกันหมด วรรณะใดประพฤติ กุศลกรรมบทเบื้องหน้าแต่มรณะวรรณะนั้นต้องเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เหมือนกันหมด วรรณะใดทำโจรกรรมประพฤติล่วงเมียคนอื่นวรรณะนั้น ย่อมรับอาชญาเหมือนกันหมด วรรณะใดออกบวชตั้งในศีลธรรม วรรณะนั้นย่อมได้รับความนับถือและได้รับการบำรุงได้รับความคุ้มครองรักษากันหมด
เราเข้าใจเป็นอย่างมากเลย เราขอเป็นอุโบสถ ของพระเถระเจ้าผู้เป็นสรณะเถิด
อย่าถึงท่านเป็นสรณะเลยจงถึงพระผู้มีพระภาคผู้เป็นสรณะของอัตมภาพเป็นสรณะเถิด
เดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ใดเล่า
พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานเสียแล้ว
ปรินิพพานแล้วเหรอ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ใด แม้ใกล้ไกล เราก็อยากจะเสด็จไปเฝ้า ถึงแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานไปเสียแล้ว เราขอถือว่าพระธรรมพระสงฆ์เป็น ทั่วไปต่างถือกันว่าท่านมีบารมีทางโชคลาภ มีรูปปั้นท่านประดิษฐานอยู่ที่ใด ผู้คนมักจะไปบูชาขอโชคลาภกันกับพระสังกัจจายน์หรือพระมหากัจจายนะ อยู่มาถึงภายหลังแต่พุทธปรินิพพาน ท่านดำรงมายุสังขาร อยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ปรินิพพาน
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลสัปดาห์นี้ กำลังสนุกแล้วใช่ไหมคะ แต่เสียดายเวลาของเราหมดลงแล้ว ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้น้องฟ้าใสต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับก็ ในนามของคณะกรรมการวัดนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2561 ซึ่งเป็น วันเกิดของหลวงพ่อ เอิญ นะครับในนามของคณะกรรมการวัดก็จะ ทำบุญนะครับเพื่อแสดงความกตัญญู นะครับต่อ หลวงพ่อ ก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะศิษยานุศิษย์ และก็ท่านที่มีความเคารพนับถือ นะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับมีการถวายภัตตาหารเพล นะครับแด่พระสงฆ์ในวันนั้น ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์กันนะครับ